เพชรหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบห้าเม็ดเพื่อนๆผมกดไปกี่บาทไม่ว่าจะเป็นแพ็ครายสัปดาห์หรือว่าแพ็คการคัดสรรสุดคุ้มเราก็เหมาเรียบนี่เกมเพิ่งเปิดนะเฮ้ยกายหงิดมึงซัดขนาดนี้เลยเหรอวันแรกเราไปเกือบแสนแชมป์จะแพ็คสามพันเจ็ดร้อยบาทกายหงิดก็เหมาเรียบครับเราจะเอาเพชรทุกเม็ดของเราไปลงกับตู้กาชาและเป็นกาชาแสงมืดครับทุกคนแน่นอนอยู่แล้วคือชื่อว่ากาชาแสงมืดสิบ roll ใช้เพชรถึง สามพัน เม็ดครับแต่ถ้าเป็นกาชาธรรมดาสุ่มกาชาสิบ roll ใช้เพชรแค่ หนึ่งพัน เม็ดกาชาแสงมืดจะแพงมากกว่าถึงสามเท่าเราจะสุ่มตู้ธรรมดาแต่ก่อนที่เราจะสุ่มตู้ธรรมดาเนี่ยเราจะเอาเพชรทั้งหมดเราไป all in กับตู้แสงมืดการันตีเมสไซอาโคตรเท่ทุกคนดูดิและผมบอกว่าผมปั้นสุดเมสไซอาปั้นสุดขั้นห้าเจอกันโคตรเท่ทุกคนดู
恩は恩で返す。
ดู rate ดิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การันตีใน แปดสิบ เราไหวครับเรามีกาชาจากการเหมาแพ็คอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกอันและยังมีเพชรเหลืออีกแสนหกซัดสุดครับมึงมาเมสไซอาจงมาจุติแด่ไอดีพี่ มึงจะเป็นตัวแสงตัวแรกที่พี่ปั้นสุดในไอดี จงมา เหมือนจะกริบ แปลกๆว่ะ เอส เอส อาร์ ไม่ออกออกแต่ เอส อาร์ แต่ค่ำคืนนี้ มันยังอีกยาวไกลครับทุกคน มาเด้ skip เลยกูรีบขออนุญาตลำยาวลำเร็วจนกว่าเมสไซอาจะโผล่มาไม่มาเลยทุกคนเอเดนาเราเกมนี้ไม่มี rate เพราะงั้นที่เราต้องภาวนาคือให้มันได้ก่อนการันตีอีกสี่คลิกกูเข้าการันตีแล้วไงอีกแล้วเหรอดวงกายหงิด อีกแล้วเหรอ ห้าสิบ roll เกินครึ่งแล้วอะระบบ พี วี พี เกมนี้มันเน้นดับตัวไว้ทุกคนปั้นเมสไซอาสุดตัวเดียวไม่ได้ผมควรเหลือเพชรไว้ทำตัวอื่นหลายๆตัวครับเพราะถ้ากูปั้นสุดไปแค่ตัวเดียวแล้วกูโดนแบนมันก็จบเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมว่ามา มาก็ เรียบร้อยฮะกำลังจะเข้าสู่การันตีทุกคนเฮ้ย
俺はメシア。
เฮ้ยเฮ้ย
無駄話はいい。
มาเลยเมสไซอาสี่ดาวเลยนะครับทุกคนกูจะดีใจทำไมมาอีกสิบ roll เข้าการันตี แต่เท่มากทุกคนขออีกห้าตัวอีกห้าตัวเมสไซอาคือจบไปไวเลยครับเราจะรีบไปสุ่มกาชาตู้อื่นกันต่อวิบอกแล้วไงว่าพี่ต้องเหลือเพชรไว้ทำอย่างอื่น
俺はメシア。
สวยสวย
無駄話はいい。
มาเลย เออมันต้องอย่างนี้ทุกคนอีกสี่ตัวจบเลยเมสไซอาเรื่องเงียบ แค่สี่ตัวเท่านั้นอันนี้คือทรงดีเลยนะเมื่อกี้ได้ในยี่สิบ roll อ่ะแต่ตอนนี้ เข้าเนื้อแล้วครับ และอย่างที่รู้กันครับว่า ตู้กาชาแสงมืดราคาแพงกว่ากาชาธรรมดาถึงสามเท่า สามพัน เม็ดครับต่อสิบ roll นับจากนี้ ไม่สนครับกดเลย พี่พี่ผมได้แล้วพี่สามตัวแล้ว อีกแค่สามตัวอุ้ยแล้วส่งดีอ่ะส่งดีอ่ะมารัวๆเลย เอาหน่อยดิขอเบิ้ลๆได้ป่ะหรือก็อย่าจบเรื่องนี้โดยที่ไม่เข้าการันตีเลยสักตัวเอ๊ รอบนี้ไม่ เฮ้ยทุกคนดวงกายอินมาจัดเกมนี้หรือ rate มันง่ายวะไม่เว้ย rate ก็ไม่ได้ง่ายเว้ยเพราะ rate มันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะเกมแถวเนี้ยแพ็ค rainbow กับธนวัฒน์ ศูนย์จุดห้า กูไปเป็นร้อย roll ไม่ออกสักทีขาดอีกสองตัวจบแล้วทุกคนโอเค เอาจริงดวงผมมามากต่อให้เข้าการันตีสองตัวสุดท้ายผมก็ยังแบบรับได้เว้ย แต่ถ้าให้ดีไม่เข้าดีกว่า
冒険家のドロシーです。
ตกใจขออนุญาตก็แบบชิวๆเลยครับ
オイラの名前。
โอ้ ยวิกเตอร์ว่ะทุกคนยกทั้งสนาม
俺はメシアだ。
ฮะ ฮะ
無駄話はいい。
ฮะ เกมนี้ เทพีแห่งโชคชะตา เข้าข้างผมจัดเลยว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรการันตีได้เว้ยกายหงิดไม่ว่าเลยผมนึกว่าแบบเพชรผมจะยืนห้าหมื่นเม็ดไม่ไหวอะพอจบตู้เนี้ยแต่ยืนไหวชิวเลยว่ะทุกคนอันนี้คือเป็นตัวเลขที่แบบไม่ใช่แค่รับได้อะดีเลยทุกคน
俺は
冒険家のドロシーです。
ทำใจได้เลยอะ
俺はメシアだ。無駄話はいい。
ไม่การันตีเลยสักตัว เรียบร้อยเมสซ่ากายหงิดตันแล้วครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่จะไปซัดตู้กาชาพี่มาแล้วน้องเมสไซอาของพี่อัพศักยภาพขั้นสุดขั้นแรกเพิ่มโจมตีป้องกันเลือดพื้นฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรอัตรา cri แปดเปอร์เซ็นต์ ครับขั้นสองอันนี้แหละทีเด็ด โบและขั้นสามเหมือนขั้นแรกครับเพิ่มโจมตีเลือดอีกห้าเปอร์ขั้นสี่ทีเด็ดกลับมาอีกแล้ว cri damage ครับ cri แรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ และขั้นสุดท้ายครับเพิ่ม damage ที่ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลด damage ที่โดนมา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโคตรดีเรียบร้อยปั่นสุดอย่างที่เห็นเลยว่าข้อดีของเกมเนี้ยสายเติมไม่ได้ทิ้งสายฟรีมากเว้ยทุกคนเห็นป่ะอัพขั้นสุดมันเพิ่ม stat มาแค่แบบนิดเดียวอะแต่ผมไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้พอนิดเดียวที่มึงให้มามันก็ทำให้ผมได้เปรียบคนอื่นโคตรๆดึงศักยภาพตรงนี้ออกมาให้คุ้มที่สุดมาทุกคนเพชรทั้งหมดเราแสนสองเลยนะครับผมจะไป all in ทั้งหมดกับตู้กาชาธรรมดาซึ่งตู้เนี้ยมีโอกาสได้แสงมืดเหมือนกันแต่ว่า rate มัน จะน้อยมากครับแสงมืดโอกาสออกมีเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยทุกคนและตัวที่ผมอยากได้คือมิโอ
私を怒らせたら、こ
ตัวแสงลิลลี่ตัวมืดและเฮนริช
ちらはラビオ。
好奇心は控え。
ตัวมืดอีกตัวครับถ้าได้สามตัวนี้ครบในเพชรแสนสองเมตรอะคือแบบไอดีผมตึงเลยพูฮีโร่แน่นๆเลยครับส่วนตู้ธรรมดาอยากได้เคลอสเฮลคิดแล้วก็เมียลุยกันเลยทุกคนผมมีโอกาสหลายทีมากครับร้อยคลิกพัน roll ครับพันสองร้อย roll ด้วยยาวๆทุกคน มารีบสุ่มรีบไปทำตัวแล้วรีบไปลุยเฮ้ยเสียงนี้เฮ้ยเอาดีเอาดีดี
ヘルジ。この私の名を。
ไวมากเลยเป็นตัวที่ผมอยากได้พอดี
ドカー
ฮะฮะ
ン。おろろ、
ฮะ
びっくりさせてごめんね。
สองตัวใน roll เดียวเลย เกมนี้ มัน rate ดีหรือเกมมันเลือกผมวะแชท โอ้โหผมมีโอกาส
リンって呼んでくれ。
เยอะมาก
バイパーって呼んで。
เฮ้ยเฮ้ยเพราะผมยังมีตั๋วกาชาร้อยใบด้วยนะไม่รวมเพชรอะ
ここ。
เยอะๆฮะ rate ได้ง่ายจัดไม่นะมันก็ไม่ง่ายนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทุกคน ศูนย์จุดเจ็ดห้า คือไม่ง่ายนะเว้ยยาวๆทุกคน ดูผมมาแบบนี้เผื่อได้ตัวแสงมืดที่อยากได้ครบเลยมั้งเนี่ย
俺はファング。
เราต้องมีทุกตัวเพื่อพูฮีโร่แน่นๆ
自己紹介なんていらないわよね。
เฮ้ย ทำไมอ่ะสองตัวแล้วนะเสียดา
言っとくけど、
ทำไมหน้ามันออกง่ายจังเลยอ่ะเอ้ยตอนนี้เข้าเนื้อแล้วนะ
グレイ。
เข้าเนื้อแล้วนะสิบโลคือพันเมตรนะทุกคนแต่ผมมีแสนสองอะยันว่างอะมาดิกดกาชายันว่างอะน้องๆพี่ได้ทั้งวัน เอ้ยเลทเริ่มกลับมาแล้วหรือเปล่าหรือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคือการหลอกให้ดีใจช่วงต้นและแม่จะเอาคืนกูช่วงสายไม่ใช่เฮนรี่ไอ้กูได้ตัวแสงมืด
お前だ。はい。死神と関わるとは全てどうでもいいことだ。
ทุกคนและเฮนรี่ตัวมืด meta ไม่มีการันตีแต่ไอดีกูมีและให้คุยเหล็กแสนสองเอาว่ะ
呼んでくれて嬉しいぞ。
มาอีกแล้วทิซุกิโยมิ
俺は
ここが私の研修先なの？パッとしないわね。
โอ้ย ใครใคร อ้าวและนี่คือ support ที่ผมอยากได้ที่สุดครับมิโอดวงเกมนี้ผมมันเกินไปอัพเป่ามีสุ่มทีละร้อย
でも、どうしても。
roll ไหมสิบคลิกมันคลิกไม่สะใจเลยว่ะ เอ๊ะแปลกๆว่ะ กลิ่นเริ่มมาบอกว่าแชท ไม่มาดิแล้วก็มาอีกตัวไงหรือจะให้ผมปั้นมิโอสุดเกมงั้นขออีกสี่ตัวโอเคนะมิโอกูจะได้ป่นป่นตึงๆเป็นตัว debuff นะครับมิโอขออนุญาต run เลย
お前。
เฮ้ย และเฮนริชกูซ้ำมาอีกตัวเอาดีแต่ถ้าให้ดีอ่ะผมอยากให้ตัวที่ผมอยากได้ครบก่อนเว้ยแต่ซ้ำไม่ได้ติดเลยมาอีกได้ <laughs> เป็นการสุ่มกาชาที่บ้าคลั่งมากทุกคนพันกว่าโลอะครับคลิปเนี้ยเกือบ สองพัน โลอะ
こんな出会い方は予想もできなかった。いいサプライズだ。
มาแล้วมาแล้ว เบยอนตินเหรอ ไม่ติดไม่ติดหรือแบบนี้ก็หยินไม่ต้องสุ่มหมดเนี่ยดวงไอหยินมันเอาให้แบบเนี้ยเผลอตัวที่อยากได้ครบก่อนสุ่มเสร็จมา
ごきげんよう。
想定通り出会えた。
<laughs> แสงมืดที่อยากได้อีกสองตัว
はじめまして。
มาละมาละ
私のことは
เสียงผู้หญิงซีลีนทุกคนไปยาวไปยาว
シリンスと呼
พี่มาละน้อง อุ้ยเทียแมทผมว่าก็ ไม่น่าไหวว่ะมันเหลือแค่เก้าหมื่นเมตรแล้วเพชรผม ไอ้กูว่าแปลกๆจะเอาคืนแล้วเหรออย่าเพิ่งดิเกมจะเอาผมคืนแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยลิลลี่
じめまして。私はリル。
เฮ้ย
ああ。
พี่อย่าอย่าทำเสียงแบบนั้นดิลิลลี่
見ないで。
เฮ้ยอย่ามันทำพี่คิดแต่ขอบคุณที่บอกพี่ แสงมืดที่อยากได้ครบแล้ว เพชรเหลือแปดหมื่น สะใจเว้ยคนรู้สึกกันแบบปลื้มปริ่มอะทุกคนกูไม่ได้สุ่มกาชาแล้วแบบปลื้มปิติแบบนี้มันได้แค่ไหนแล้ววะทุกคนจำกันได้ปะงั้นเพชรที่เหลือในเมื่อเกมมาส่งขนาดนี้เก็บไว้ตัวตู้หน้าดิป้าแกแต่ดวงมันดีขนาดนี้ที่เหลือก็สุ่มทิ้งเล่นละกัน <laughs> ยอกยอกยอกมันมีตัวธรรมดาอีกหลายตัวที่ผมยังอยากได้ให้ตัวมันเยอะก่อน
この俺の名前も。
สุ่มไป เบยันตินอีกแล้ว เฮ้ย
会えて嬉しいわ。
เออกูว่าเลทหลังๆแปลกๆเฟย่าว่ะ
もう夢の中で出会っているかもし。
เค ผมบอกเลยจะ meta หรือไม่ไม่สำคัญแต่ไอ้แจ๋วชอบตัวนี้แน่นอน
世間話はま
โดกิโดกิว่ะตัวเริ่มหลากหลายขึ้นเรื่อยๆแล้วนะอุ้ยเฮลคีดเซียด้าเริ่มเกลือแล้วว่ะไม่เป็นไรทุกคนเราดวงดีมาเยอะแล้วจริงๆอ้า
言っとくけど。
パッとしないわね。
วให้มาอัพขั้นหรอมีโอจังสวยจ้า
困りごとがあれば。
โอ้นี่อีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ตัวซ้ำอีกแล้วแช
ごめんなさい。さっき受付で花瓶を割ったの。
ทสาดได้สองตัวในโรเดียว turn-based ปกติอะผมจะอยากได้ตัวซ้ำเยอะๆเพื่ออัพดาวให้มันเก่งแต่ turn-based เกมนี้ผมอยากได้ให้มันหลากหลายแต่เหมือนจะเริ่มเกลือ
かま
เอ้ยมึงตันแล้วอีกแป๊บนึงอะไอเทียแมทไอเวนเพชรเหลือสามหมื่นเม็ดแล้วโดนคืนกำไรเหรอเนี่ยโอ้ยเราหูตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ดีอยากได้เหมือนกันอยากได้เหมือนกันถึงไม่ได้พูดอยากได้ในตอนแรกแต่ลึกๆก็อยากได้อืมสวยสวยเลยโอ้ย
お名前はかねがね歌が。
言っとくけど、こ
พอๆกับเทียแมทอะจะตันห้าดาวแล้วมั้งเอ้ยเอ้ยโอ้เสียงเดิมจำได้เค
いらないわよね。言っとくけど、
มาจริงโอ้
こっちはスケジュールが。
ยเพชรใกล้หมดแล้วทุกคนเหลือ หมื่นห้าพัน เม็ดแล้วครับผมช่วงหลังๆเกลือแต่โดยรวมถือว่าดวงดีอย่างมากอยู่ดีครับอืมลุงนี้กูน่าจะหยุดตอน แปดหมื่น ไม่น่าสนเลย
俺は飯無駄話はいい。戦いの腕を見せてみろ。
Very good เมื่อกี้คืออุบาทมากครับ
ストムだ。
はじめまして。私のことは、ちょ
ซีลินโอเคโอเคโหทุกคนเหลือ แปดพัน เมตรแล้วว่ะขออีกตัวหนึ่ง
冒険家のドロシーです。
ขอลุ้นอีกตัวขอลุ้นอีกตัว ห้าพัน เมตรแล้วเพื่อนๆกันซีนเป็นเด็ก สี่พัน เมตรเชี่ยแล้ว สามพัน เมตรสุดท้ายไหมกูลุ้นอีกตัวหนึ่งดีอุ้ยลิลี่โอเคดีดีดีอัพขั้นอัพขั้นตัวมืดที่เราอยากได้ครับโอ้โหอัพเพลินเลยทีนี้ถึงเวลาปั้นครับผมอัพเบลใส่ของแต่ก่อนอื่นอัพศักยภาพโชว์กันเล
好奇心は控えろ。知るべきじゃないこと。
ยมาเด้
首をつ。
โอ้โหได้ดาวเดียวสำหรับตัวมืดสุดเท่ของเราปืนคู่ตึงๆนะครับผมนี่ตัวมืดอีกตัวครับโคนิจิวะครับทุกคนโคนิจิวะ
こんにちは。マジシャンのリリです。今から華麗なる。
อ้าว
ええ、
เอ๊ะไม่ต้องกลัวพี่
薄着しないでくださいよ。
พี่แบบพี่พี่คนดีอยู่พอเป็นตัวซับเวลาเลื่อนขั้นมันจะได้แบบพวกเอฟเฟกต์ต้านทานแทนนะครับผมกับอัตราติด debuff
何か用？
มิโอจังแสงอีกตัวครับอันนี้ได้มาสองตัวเลยดีๆจัด
言っとくけど遊びたければ前もって予約して。
เป็นตัว debuff เหมือนกันดาวที่สองค่อนข้างดีเพิ่มโอกาสติด debuff อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ สวยแต่ผมยังไม่รู้ว่าเกมนี้มันคิดยังไงวะถ้าเพื่อนๆรู้บอกหน่อยแม่น สิบสองเปอร์เนี่ยคือมันจะเอาไปหักค่าต้านทานอีกฝั่งหรือว่ามันจะบวกง่ายๆแบบเพิ่มอัตราติด debuff อะไรอย่างนี้เลยแต่น่าจะเป็นอย่างแรกนะข้อมูลเรื่องนี้ผมยังไม่รู้บอกหน่อยส่วนตัวธรรมดาก็เป็นที่น่าพอใจครับได้มาหลายตัวเลยบางตัวก็อัพดาวได้เยอะมากโอเคขอปั้นตัวสักครู่ครับ
力があるからこそ。
だいさんかい。
こんなことで思ったより大したことないわね。
ตอนนี้จะจัดทีมประมาณนี้ก่อนไม่มีตัวมืดนะครับผมทรัพยากรไม่พอเมไซอาร์มิโอหกดาวส่วนเมไซอาร์เลื่อนขั้นตันตึงๆลุยเลย พี วี พี พี่มาละน้องเตรียมโดนเมไซอาร์พี่ฟาดหัวแบะมิโอเปิดด้วย
見てなさい。
ulti ก่อนเลยครับผมขโมยเกตอีกฝั่งนะครับผมบัสบิดทั้งทีมไล่รำไป
その目に焼き付けておきなさい。
มันไม่ได้แค่เพิ่ม speed นะครับ มันขโมยเกจมาด้วยงานแล้วสร้าง damage นิดนึง แบบพอตอดๆหน่อย
目を閉じて。
เอาล่ะครับผมเข้าสู่ turn ของเฟย่าต่อ ulti นะครับผม buff ดาบเพิ่มโจมตีเป็น AOE ไล่ลำไป
砕かれた夢を叫んでいる。
โอ้โห skill ข้อลังการได้ไปถึงตัว damage นะครับผม และเกรกูเตรียมซัดแล้วไงเกร buff คิวเดที่ก่อนเลยจากนั้นเราเดศัตรูเอาไปครับหนึ่งดอกเปี้ยงรอเต็มคอเต็มตีนแล้วมาแล้วเมสไซอากู โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเพื่อรู้ใจกายหงิด Channel ด้วยนะครับ ลาก่อน ขอบคุณมากครับ และที่สำคัญนะครับผม Etheria Restart ลิงก์ดาวน์โหลดเกมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เจอกันครับ